สนับสนุนรายการโดยเครื่องสำอางมาร์คอัพ
Preview.
คุณผู้ชมคะ เมื่อวานซึ่งเป็นวันแม่ที่ผ่านมาเนี่ยปอมัวแต่ทำงานค่ะ ก็เลยไม่มีเวลาได้หาของขวัญให้คุณแม่เลย วันนี้ปอไปจตุจักรมาค่ะ ก็เลยกะว่าจะทำสวนถาด แล้วก็นี่เลย มีตัวเอกของเรานั่นก็คือต้นมะลิค่ะ แต่ว่าแล้วแต่แต่ละคนนะคะว่าจะทำเป็นรูปแบบยังไง แต่ว่าปอเนี่ยชอบซื้อมาเยอะๆก่อน เผื่อเหลือเผื่อขาดนะคะ แล้วก็จะใช้ยังไงเนี่ยก็แล้วแต่แต่ละคนเลยค่ะ แต่ว่าของที่ต้องมีอย่างแน่นอนนะคะ นั่นก็คือ ถาด ต้นไม้ หญ้ามอส มีหิน มีทราย เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าค่ะว่าปอจะทำสวนถาดดอกมะลิให้คุณแม่ของปอได้ยังไงบ้าง
Preview.
อืม กุลสตรีไทยต้องทำได้ทุกอย่างค่ะ ต่อไปก็เป็นขั้นตอนของการลงต้นไม้นะคะ ปอก็จะเอาพระเอกของเราค่ะ นี่ก็คือต้นมะลินี่เองค่ะ เดี๋ยวปอเอาไว้ข้างๆนี้ก่อนเลย
Preview.
นี่แหละค่ะคุณผู้ชม ของขวัญวันแม่ที่ปีนี้ปอทำให้กับคุณแม่ของปอค่ะ จริงๆแล้วนะคะ การที่เราจะดูแลหรือว่าตอบแทนความรักของคุณแม่เนี่ย ไม่ใช่ว่าเราจะทำเฉพาะเทศกาลใดเทศกาลหนึ่งเท่านั้นนะคะ เราควรปฏิบัติทุกวันหรือว่าทุกครั้งที่มีโอกาสค่ะ แล้วอีกเรื่องนึงที่ปออยากฝากไว้นั่นก็คือเรื่องของการบอกรักคุณแม่หรือว่าใครต่อใครทางโซเชียลมีเดียต่างๆ จริงๆแล้วปอว่าเราควรเปลี่ยนจากการแสดงความรักด้วยวิธีนั้นเป็นการปฏิบัติในชีวิตจริงเป็นประจำจะดีกว่านะคะสำหรับวันนี้รายการ กู๊ดเดย์ และปอก็หมดเวลาลงแล้วค่ะ ไว้กลับมาพบกันได้ใหม่ทุกวันพุธ เก้าโมงสิบ ถึง เก้าโมงสามสิบห้า เช่นเคยนะคะ วันนี้ปอขอตัวเอาสวนถาดแห่งความรักของปอเนี่ยไปให้คุณแม่ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
Preview.